โอเค ทำไมผมถึงกล้าพูดว่า Samsung Galaxy A72 ตัวนี้ถึงเป็นสมาร์ทโฟน 4G ระดับกลางที่คุ้มค่าและดีที่สุดในปี 2021 นี้ ถ้าอยากรู้แล้วก็ตามไปรับชมกับรีวิว Samsung Galaxy A72 4G กันครับ
สวัสดีครับ ในตอนนี้เรามาอยู่กับกล้องหน้าของ Galaxy A72 ถ้าเกิดใครกำลังหามือถือสักตัวที่ถ่ายกล้องหน้า 4K 30 fps ได้เนี่ย A72 คือหนึ่งในนั้น และราคาไม่แพงด้วย คือเราไม่จำเป็นต้องเอื้อมไปถึงระดับเรือธงเนาะก็สามารถได้กล้องหน้าถ่าย 4K ได้แล้ว นี่คือสิ่งที่สมาร์ทโฟนหลาย ๆ แบรนด์ไม่สามารถให้เราได้ และสมาร์ทโฟนราคาประหยัดที่เป็นเรือธงคุ้มราคาก็ไม่ให้เราไม่ได้เช่นกัน โอเคสำหรับอย่างอื่นที่ทำให้ A72 ตัวนี้น่าสนใจและมีดีกว่าสมาร์ทโฟนค่ายอื่นคืออะไรก็ตามไปรับชมกันต่อได้เลยครับ
เราจะเห็นกันแล้วนะครับว่า Samsung Galaxy A72 ตัวนี้สามารถถ่ายกล้องหน้า 4K 30 fps ได้กับกล้องที่มีความละเอียดอยู่ที่ 32 เมกะพิกเซลรูรับแสง f 2.2 ความกว้างของภาพเนี่ย 26 มม ไม่ว่าคุณจะเป็นสายถ่ายเซลฟี่ภาพทั่วไปก็เอาอยู่ ถ่ายรวมแก๊งเอาอยู่ หรือว่าจะเป็นการถ่ายวิดีโอ vlog ที่ต้องการไฟล์คุณภาพดีๆ A72 ตัวนี้ก็เอาอยู่ และในสิ่งที่สมาร์ทโฟนระดับกลาง หรือว่าเรือธงคุ้มราคาทั่วๆไปเนี่ยไม่มีนะส่วนนี้ให้เรา แต่ A72 ตัวนี้มีมาให้ก็คือเรื่องของกล้องครับ โดยปกติเราจะติดภาพว่าสมาร์ทโฟนระดับกลาง หรือว่าระดับเริ่มต้น กล้องเยอะแทบไม่มีอะไรให้เราใช้ได้ดีเลย แต่ว่า Samsung Galaxy A72 ตัวนี้ 4 กล้องที่เขาให้เรามามี 4 ระยะให้เราใช้เลย อันนี้เป็นสิ่งที่สมาร์ทโฟนระดับกลาง หรือเรือธงคุ้มราคาไม่มีให้เรา อันดับแรกกล้องหลัก 64 ล้านพิกเซล ซึ่งโดยปกติ A72 ตัวนี้เรื่องการ process ยอมรับเลยว่าทำ HDR ได้ดีมากๆ หรือจะเป็นกล้อง Ultra Wide ก็ตาม อันนี้คือสิ่งที่สมาร์ทโฟนระดับกลางกับเลนส์ Ultra Wide เป็นของคู่กันไปแล้ว Samsung Galaxy A72 ตัวนี้คือ Ultra Wide ของเขายังคงประสิทธิภาพดี process ดีไม่แพ้กล้องเลนส์หลักเลย ส่วนกล้องตัวที่ 3 คือกล้องที่สมาร์ทโฟนระดับกลางไม่เคยมีมาให้เราและจริงๆก็คือเลนส์ซูมครับ Telephoto ซึ่ง Samsung Galaxy A72 มี Telephoto Optical ในระยะ 3 เท่ามาให้เรา 8 ล้านพิกเซล อันนี้มีประโยชน์มากจริงๆในการถ่ายรูป สามารถซูมดิจิตอลได้ไกลสุดถึง 30 เท่า และภาพในการซูมดิจิตอลเนี่ยคือจากระยะ 1 ถึงไม่เกิน 10 พอถูไถที่จะเอามาใช้งานได้อยู่และยังคงความสวยคมชัดอยู่ ส่วนเลนส์สุดท้ายก็คือเลนส์ macro ครับ สมาร์ทโฟนส่วนใหญ่เลือกใส่ macro 2 ล้านพิกเซล ซึ่งพอถ่ายเสร็จปุ๊บภาพมันก็ไม่คมชัดสักเท่าไหร่ แต่พอเป็น A72 ตัวนี้เขาก็ใส่เลนส์ macro มาให้เรา 5 ล้านพิกเซลเลย ส่วนการถ่ายวิดีโอเนี่ยกล้องหลังก็ถ่าย 4K ได้ แต่เรื่องของการสั่นอาจจะทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ ก็แนะนำว่าถ้าเกิดจะเลือกถ่ายกล้องหลังถ่าย Full HD 60 ก็โอเคกว่านะ ได้อะไรที่กันสั่นดีขึ้นด้วย แล้วก็สิ่งต่อมาที่ทำให้เจ้า Galaxy A72 ตัวนี้ มีความน่าสนใจแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมว่ามันควรมีมาให้กับสมาร์ทโฟนทุกเครื่องในการตัดสินใจในการซื้อนะ นั่นก็คือเรื่องของกันน้ำกันฝุ่น A72 มาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP67 ครับ ส่วนเรื่องอื่นๆ ถือว่ายังคงความธรรมดาของสมาร์ทโฟนระดับกลาง ไม่ได้แตกต่างจากค่ายอื่นสักเท่าไหร่ในเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์ภายนอก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัสดุฝาหลังเนี่ยเป็นพลาสติกดำด้านนะครับสำหรับสีที่ผมได้มา แต่ข้อเสียของ Galaxy A72 คือขอบเครื่องที่มันเป็นพลาสติกมันเงาครับ เวลาที่เราจับถือเนี่ยมันจะค่อยๆเลื่อนเลื่อนไหลออกมา อันนี้คือสิ่งที่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเลือกใช้ขอบเครื่องเป็นพลาสติกมันเงานะทำเป็นด้านไปเลยเหมือนฝาหลัง มันก็จะทำให้การจับถือเนี่ยมันกระชับแล้วก็แน่นมือขึ้นอีก ก็งงเหมือนกันว่าทำไมถึงทำขอบเครื่องเป็นมันเงา ส่วนเรื่องของพอร์ตต่างๆที่ A72 มีมาให้เราก็เป็นพอร์ตชาร์จ USB Type C รองรับการชาร์จที่ไม่ไวเมื่อเทียบกับหลายๆแบรนด์ก็คือ 25 วัตต์ครับ กับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับ ก็ไม่ไวนะครับในการชาร์จก็แนะนำว่าเสียบชาร์จตอนนอนดีที่สุดสำหรับ A72 ส่วนอีกพอร์ตหนึ่งก็คือ Audio Jack 3.5 ใครสายฟังเพลง และต้องการมือถือกันน้ำกันฝุ่นด้วย เจ้าตัวนี้ทำได้นะครับ ส่วนหน้าจอเขาจะมีสแกนลายนิ้วมืออยู่ที่หน้าจอด้วย และตำแหน่งของสแกนลายนิ้วมือก็เป็นตำแหน่งที่โอเคเลยนะ ซึ่งหน้าจอของ Samsung Galaxy A72 ตัวนี้มันเป็นหน้าจอขนาดใหญ่เลย 6.7 นิ้ว Full HD ด้วย แล้วก็ refresh rate 90 Hz Super AMOLED เนี่ยทำให้สีสันต่างๆของหน้าจอสวยงามคมชัด และการใช้งานทั่วๆไปที่เราต้องไปเจอกับแดดเวลาออกไปข้างนอก มือถือระดับกลางทั่วๆไปสิ่งที่เราจะพบปัญหาคือเรื่องหน้าจอที่มันไม่สว่าง เขาก็เลยเลือกใส่หน้าจอที่มีความสว่างสูงสุด 800 nit 800 nit นี่คือความสว่างของหน้าจอสมาร์ทโฟนในระดับ flagship เลยนะครับสำหรับการใช้งานหน้าจอความสว่างทั่วๆไป และในด้านของลำโพงเองเนี่ย Samsung Galaxy A72 ให้ลำโพงมาเป็นลำโพงคู่บนล่างในการขับเสียงออกมา ซึ่งเสียงต้องบอกไว้ก่อนว่าเขาไม่ได้มีการแบ่งย่านมิลลิต่างๆ ดีสักเท่าไหร่ ออกจะไปโทนแฟลตซะมากกว่าสำหรับเสียงลำโพงของ A72 มันก็ไม่ได้ดังสักเท่าไหร่ด้วยสำหรับเสียงจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปลองฟังกันดูครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็พูดเรื่องภายนอกของ A72 ไปหมดแล้ว เรามาดูที่ภายในกันดีกว่า เรื่องการใช้งานเป็นยังไงสำหรับการใช้งานของ A72 นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเขามาพร้อมกับ Snapdragon 720G ซึ่งเป็นระดับกลาง 4G ที่น่าจะมีการใช้งานมานานสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ว่าเอามาใช้ในตัวนี้สำหรับราคาไม่ถึง 15,000 แต่ได้ Snapdragon 720G ในเรื่องของการจัดการทรัพยากรของเครื่องด้วยแรมที่มีให้เรามาถึง8 กิกเนี่ย คือ OneUI มันไม่ได้กินทรัพยากรเยอะตอนที่เราใช้งานไม่กินแรมเยอะ เราจะเปิดแอปหลาย ๆ อย่างใช้งานพร้อมกัน หรือว่าจะเปิดหน้าใช้งาน 2 จอพร้อมกันด้านบนด้านล่าง หรือว่าจะเปิด 3 จอเพิ่มอีกจอหนึ่งเล็ก ๆ ก็สามารถทำได้อย่างสบาย ๆ ครับ ส่วนการเล่นเกมนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่สเปคแล้วล่ะ Snapdragon 720G มันก็ไม่ได้เป็นตัวที่แรงสักเท่าไหร่แล้วนะ ในปัจจุบันเนี้ยก็อาจจะไม่เหมาะต่อการนำมาเล่นเกม แต่บางเกมในการเล่นเนี่ย ก็สามารถปรับกราฟิกได้ดีเลย คือก็สามารถเล่นได้เล่นกับเพื่อนๆได้สบายๆ แต่บางเกมก็อาจจะไม่สามารถเล่น hardcore ได้สักเท่าไหร่ ถ้าอยากเล่น hardcore ในราคาประหยัดก็จะมีพวกเรือธงราคาประหยัดนะครับ หรือไม่ก็ gaming phone ไปพวกนั้นเหมาะกว่าที่จะมาเล่นสมาร์ทโฟนระดับกลางคุ้มราคาครบฟีเจอร์แน่นๆ ต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันนะฮะ ก็คือง่ายๆเลยครับ ใครที่ต้องการเล่นเกม A72 ตัวนี้ไม่เหมาะ แต่ถ้าเกิดใครที่ต้องการมือถือ 1 ตัวที่มีทุกอย่างครบๆและต้องการใช้ชีวิตประจำวันแบบ ง่ายๆ ไม่ต้องซื้ออะไรแพงมาก กล้องถ่ายได้ทุกระยะ กว้างธรรมดา ไกล ซูมไกลๆ ถ่าย macro ทำได้ ถ่าย 4K กล้องหน้าได้ กล้องหน้าถ่ายรวมแก๊ง เลนส์กว้างสบายๆ 26 มิล หรือจะเป็นเรื่องของแบตที่อึด หรือซอฟต์แวร์ที่ดี ใช้งานไม่ต้องกลัวว่ามันจะเอ๋อและมีการอัปเดต Security Patch ที่เรียกได้ว่าตาม flagship ได้อย่างสบายๆ A72 ตัวนี้คือตัวเลือกของคุณครับ ทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่ Samsung Galaxy A72 มีให้ และถ้าเกิดว่าใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เราจะรีบไปตอบทันทียังไงก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ